คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กันในช่องของน้องสีเหยหอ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 ย เอ้ยขำตัวเอง อ่ะอยู่กันในช่องของน้องสีเหยนะคะ วันนี้น้องสีจะมาเล่นเกมแต่เช้าเลย เพราะว่ายังไม่มีใครแจ้งอะไรเข้ามานะคะ เพราะว่ามันเช้ามากๆ นี่นะคะในกลุ่ม ก็ <laughs> เพิ่งจะเจ็ดโมงนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆในกลุ่มก็ยังเล่นกันอยู่นะ นี่ตีสาม นะคะ เนี่ยให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ อันนี้น้องสีแจ้งไปในช่วงเที่ยงคืนนะ เอาละค่ะ ไม่มีอะไรมาก ให้ดูคร่าวๆแค่นี้ เพราะว่าเราไม่ได้มาจัดในช่วงแจ็คพอตเนาะ เรามาจัดในช่วง อ่านอก jackpot time แล้วเป็นเกมที่สีอยากเล่นและยังไม่เคยลงคลิปนะคะ
Okay.
มาค่ะ มาดูว่าวันนี้ อะไรนะเจ๊สวยเรียกว่าอะไรนะ ลุงเขย่าหม้อ เออ ลุงเขย่าหม้อของเรามันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆพกทุนมาที่สองร้อยห้าสิบหกบาทนะคะ สีจะเล่น bet สิบสองไปเลยนะ ได้ลูกเคค่ะ เกมนี้นี่ สีเพิ่งอัดเป็นครั้งแรกเนาะ แต่ว่าเคยเล่นมาบ้างแล้ว เป็นเกมที่ไม่มีซื้อ free spin นะคะ โอ้โห สามสิบหกบาท อุ้ย
Wow.
เข้ามาก็โบ๊ะบ้าเลยเหรอ ร้อยแปดสิบเจ็ด ไม่ธรรมดานะ คิวมา อุ้ยแต่ได้เจค่ะ คิวมา อืม ดูดีใช้ได้ อุ้ย เปลือกม้า เปลือกม้าหรือแม่เหล็ก เพิ่มเบ็ดไปเลย สดจัดอีกแล้ว อุ้ย อยู่ข้างหน้า อืม ยังไงดี ได้อยู่เจ แต่ว่าก็โดนทุกดอกนะคะ เกือบทุกดอกเลย ไม่มีวืด ไม่มีวาดนะ เนี่ย เริ่มวืดละ ชมไม่ได้ ได้ลูกเจอยู่ เอมาค่ะ โอ้ยเสียดายวายมาก อืม ขนมปัง แก้วเบียร์ วิ เอ เค แก้วเบียร์ สวยงาม สิบ ไป ปิดช่อง <laughs> ไปลงทำไมช่องนั้นน่ะนะได้อยู่ เค สิบ สวย เค ลงมา อุ้ย เอ คิว นะคะ อุ้ย โบบ้าอยู่นะ ร้อยสิบแปดบาท หรือว่าเราจะเล่นในช่วงเช้าๆแบบนี้มัน มันไม่มีคนเล่นหรอ หรือว่าคนมันน้อย ไม่หรอก อาจจะที่เป็น เป็นที่ดวงของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเล่นนอกช่วงนะ เราไม่ได้เล่นในช่วง jackpot time นะคะ อ่ะ bet สี่สิบไปเลย
Okay.
เอ ลงไหม อุ๊ย สวยค่ะ แปดสิบบาท เฮ้ย มาดีแปลกๆ ถ้ามาดีแบบนี้จะเล่นนานไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าหลังๆมันจะดูดคืนนะ ยังไงดี ไป อุ้ย ได้คิวค่ะ ไป อือหือโอเคดอกนี้ เก้าสิบหกบาท เจลงมา สวย มีอะไรเป็นคู่ไหม อุ้ย เกือกมา โอ้โห ห้าร้อยสี่สิบ หกร้อยสี่สิบสองบาท ไว้ตายแล้ว เฮ้ย ดีแปลกๆ ดีแปลกๆ จริงๆยังไง เริ่มไม่เข้าแล้วนะคะ แต่ว่าเข้าทีก็โบ๊ะใหญ่อยู่นะ แย่ละ อุ๊ย ยังได้เค สิบลงไหม สิบคิว อืม โอ้โห ขนมปัง อ่ะเรามาเหลือเบ็ดยี่สิบบาทนะคะ ได้สิบ โอ้โห เริ่มไม่โบบะเหมือนครั้งแรกๆละ เค อุ๊ เดี๋ยวก่อน อุ้ย มาอยู่ คิวข้างหน้า สวยงาม ได้เคค่ะ สวยอยู่ เอช่องสาม เอด้วย อะไรเนี่ย มาเป็นสี่สิบละ ไม่เข็ดนะ ลองสักหน่อย อุ้ยขนมปัง เก้าสิบหกบาท สิบลงมา สวย โอ้โห อะไรเนี่ย อุ้ย เค เคเข้าบ่อยมาก อุ้ย scatter อืมสามตัว อุ้ย เอค่ะ อืม แต่วายไปอยู่ไกลไป ได้ไหมอู้เฮ้ย ร้อยยี่สิบสี่มาไกลโคตร เสียงดัง เฮ้ย หกร้อยเจ็ดสิบสองบาท โอ้ สิบ อืม พันสามแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้อุ้ยได้หมวกเขียว ตัวแพงนะ อยู่ได้ สวย ได้เค เคกับสิบ นั่นไง เกือกม้า อุ้ยแก้วเบียร์ เฮ้ย เกือกม้า โอ้ย สี่ร้อยสี่ ขอหน่อย ลองดันไปอีกสักนิดนะคะ เผื่อมันมีช็อตโบ๊ะบ้านะ แต่ก็ไม่ได้หวังเยอะนะเพื่อนๆ ถ้ามันดีเกินไปแบบเนี้ย ควรชิ่งนะ เฮ้ย อุ้ยเค อืม เคมาดีมาก รอบนี้ มีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า รอซื้อเหรอ เก้าสิบหกบาท โอ้โห สองร้อยสามสิบสอง โอ้ scatter อีกแล้วนะ มาทำไมทีละสามตัว สิบ อุ้ยเสียดาย โอ้ยเริ่มเงียบ อือหือ ขนมปัง แก้วเบียร์ช่องสาม แก้วเบียร์ ต่อแววแล้วนะ ต่อแววว่าเธอจะเทฉันแล้วนะ เจต้องลงแล้วล่ะจังหวะนี้ สวย เกือบมาช่องแรกอุ้ยหมวกเกี่ยวยัง เกือบมาช่องแรก สวยว้าย เอ สิบ นี่ไง เอ สิบ คิว หมวกเขียวได้ปะอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า อุ้ย แตกนอกเฉย หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะคะ พอเลิก ไม่รอแล้วสเก็ตตง scatter นะ ไม่รอเข้าฟรีแล้วนะคะ เพราะว่ามันดีเกินไปโหดูหน้ากระดานดิ ทั้ง A ทั้งสิบอ่ะ นะคะเพื่อนๆ ได้แล้วเราควรพอเราอย่าโลภมาก ได้แค่ไหนคือแค่นั้น นะ สีพอใจที่ตรงนี้ละ สองพันเก้า สีโอเค สีพอค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ น้ำไม่คิดว่ามันจะแตกข้างนอกนะคะ เพราะว่า แต่เห็นเขาอะเห็นคลิปอื่นๆนะ คนอื่นเขาแตกนอกนะ เยอะนะโบ๊ะบ้ากัน แต่สำหรับสีนี่ ก่อนจะเล่นอะสีคิดว่ามันต้องแตกข้างในเท่านั้น เนี่ย แต่ถ้าสาวห้ามอะไม่แน่ แต่พูดจิ๋วนี่ ไม่ค่อยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากไปสีฝากกลุ่มไว้หน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะคะ สีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะ ที่สีปักหมุดเอาไว้เลยนะ อืม นั่นแหละค่ะ คอมเมนต์แรกนั่นแหละค่ะ นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมคลิปของน้องสีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสีคนนี้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย